ในยุคของนวัตกรรมความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การทำธุรกิจผ่านระบบเน็ตเวิร์กเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถทำให้คุณประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจการค้า หรือที่เรียกว่าระบบการค้าแบบออนไลน์ หรือระบบอีคอมเมิร์ซ ระบบอีคอมเมิร์ซเป็นอีกระบบหนึ่งที่ช่วยทำให้คุณปิดการขายสินค้าของคุณกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างชัดเจน ตรงเป้าหมาย SDTV เป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถเปิดให้คุณลงทุนทำธุรกิจการค้าขายสินค้าจากทุกท้องถิ่น โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก เพื่อเปิดหน้าร้านและลูกค้าไม่ต้องเดินทางออกไปซื้อหาสินค้าด้วยตัวเอง ทั้งผู้ซื้อสินค้าและผู้จำหน่ายสินค้า สามารถใช้แอปพลิเคชัน SDTV เป็นสื่อกลางในการซื้อขายสินค้าในแต่ละท้องถิ่นที่ท่านต้องการ แอปพลิเคชัน SDTV ไม่ใช่เป็นเพียงแอปพลิเคชันในการซื้อขายสินค้าเท่านั้น ยังเป็นแอปพลิเคชันที่ท่านสามารถรับชมทีวีออนไลน์ท้องถิ่น และสามารถเปิดให้เจ้าของสินค้าใช้ระบบโฆษณาสินค้าของท่าน ผ่านการสื่อสารในระบบ broadcast ที่สามารถทำให้ลูกค้าเข้าชมได้ทั่วโลก การเปิดเพจหรือเว็บไซต์ขายสินค้า แบบทำธุรกิจค้าขายรายเดี่ยว ใครก็ทำได้ แต่หากจะทำให้ธุรกิจการขายสินค้าให้กับลูกค้าได้พบกับความหลากหลายของสินค้า และผู้ประกอบการได้เข้ามารวมกลุ่มกันแบบพันธมิตร ร่วมกันผลักดันให้กับธุรกิจการค้าขายสินค้าในแต่ละท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึง และผู้ประกอบการมีความสุขสนุกกับการขายสินค้าไปด้วยกัน จุดนี้แอปพลิเคชัน SDTV เท่านั้นที่เล็งเห็นคุณค่า แอปพลิเคชัน SDTV แอปพลิเคชัน e-commerce Broadcast ท้องถิ่นไทย ที่เล็งเห็นคุณค่าของสินค้าท้องถิ่นไทยอย่างแท้จริง